คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาดูโอกาสของธุรกิจไมซ์แล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันภายใต้การระบาดของโควิด สิบเก้า นี้นะคะเดี๋ยวไปฟังการสัมภาษณ์จากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันค่ะ
ครับหลายคนที่ติดตามเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยกระทบไปกับหลากหลายอุตสาหกรรมโดยเฉพาะยิ่งที่มีการเดินทางระหว่างประเทศหรือว่าที่ต้องมีการมาพบปะของคนหลากหลายคนกลุ่มอุตสาหกรรมไมซ์บ้านเราจะเป็นยังไงนะครับจะยังมีโอกาสภายใต้สถานการณ์นี้หรือเปล่าวันนี้คนที่ตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีที่สุดอยู่กับผมแล้วครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กำกับดูแลทีเซ็บด้วยครับรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
คือถ้าเกิดเราดูข่าวจากต่างประเทศเขาดูยกย่องประเทศไทยมากในการบริหารจัดการการรับมือกับโควิด สิบเก้า ญี่ปุ่นก็ดูเหมือนมั่นใจขนาดว่าถ้าเกิดจะมีสี่ประเทศได้ไปเที่ยวไทยได้เป็นหนึ่งในนั้นต่างชาติมองเราดีเรามองตัวเองว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสถานการณ์ตอนนี้ท่านพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้อง ยอมรับว่า บรรดาแพทย์นะครับบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการสาธารณสุขเนี่ย ได้ทุ่มเท สุดความสามารถของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่ได้ทำให้สถานการณ์โควิดเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมเป็นอย่างดีความพร้อม ในเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์ตอนนี้เรามีความพร้อมเป็นอย่างมากเครื่องมือพร้อมเวชภัณฑ์ที่เราเคยมีภาวะขาดแคลนพร้อม
ครับ
ยาที่เรานำมาใช้รักษาโรคซึ่งถึงแม้ว่ายังจะไม่มีตัวยาที่ ฆ่าเชื้อโควิดโดยตรงแต่เรามียาที่ชะลออาการปอดอักเสบซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็รักษาตัวเองให้หายได้ในที่สุดเนี่ยคือเรามีความพร้อม ห้องพร้อมแพทย์พร้อมพยาบาลเตียงพร้อมเพราะฉะนั้น
ฮะ
ตอนนี้ต้องถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะครับด้วยความร่วมมือของประชาชนทุกคนดังนั้นถ้าหากจะต้องมีการ มาตรการผ่อนคลายเพื่อให้การประกอบสัมมาชีพนะครับประกอบธุรกิจเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นปกติมากยิ่งขึ้นเนี่ยทางรัฐบาลก็ต้องต้องพร้อมที่ให้การสนับสนุนทุกรูปแบบ
ฟังดูจากซุ้มเสียงของท่านรัฐมนตรีแล้วดูเหมือนว่าในการปฏิบัติการของบุคลากรด้านการแพทย์กับการให้ความร่วมมือของพี่น้องชาวไทยดูเหมือนท่านพึงพอใจในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
โอ้โหสิ่งที่แพทย์พยาบาลของประเทศไทยได้ทำนะครับไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นะครับคุณหมอ โรงพยาบาลเภสัชกรจากทั้งโรงเรียนแพทย์ต่างๆจากภาคเอกชนต่างๆเนี่ยท่านได้ให้ความร่วมมือบูรณาการพลังต่อสู้โควิดเป็นอย่างดีประเทศไทยเราโชคดี
ครับ
มีอสมที่มาช่วยเป็น กำลังสำคัญเป็น helper ที่ดีของบรรดาหมอพยาบาล เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้รวมกันมันก็เป็นพลังในการต่อสู้วิกฤตการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้อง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 ถือว่าผมมีแต่คำชื่นชม
ครับ
นะครับ พี่น้อง บุคลากรทางการสาธารณสุขของของของพวกเราทุกคนคนไทยทุกคนควรจะชื่นชมสรรเสริญคนเหล่านั้นนะครับที่ทำให้เกิดความมั่นใจแล้วเราสามารถ เอ่อเป็นประเทศที่ถือได้ว่ามีความปลอดภัยในเรื่องของการระบาดโควิดได้นะนอกจากชมตัวเองที่ทุกท่านได้ให้ความ
ครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันฮะ
ร่วมมือเป็นอย่างดีให้ความเข้าใจนะครับพร้อมเพรียงกันอย่างเต็มที่
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทำให้โควิดทำอะไรประเทศไทยไม่ได้
ทางรายการเราเคยคุยกับผู้อำนวยการของ ที เซบ นะครับผอ.จิรุต อิสรางกุล ณ อยุธยาก็เห็นว่าตัวเลขนักเดินทางกลุ่มไมซ์ของเราดีขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วหลายอย่างก็ไม่ใช่แค่ระดับอาเซียนแล้วแต่ว่าไประดับเอเชียตอนนี้เนี่ยภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิดซึ่งหลายที่ก็คงโดนคล้ายๆกับเราเรายังพอมีโอกาสมีศักยภาพภายใต้สถานการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ
ผมมองว่าศักยภาพนี้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับเพราะประเทศไทย ได้พิสูจน์ให้คนทั่วโลกเห็นแล้วว่าเป็นประเทศที่ถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยเกิดเจ็บป่วยนี่คือประเทศที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งที่ให้การดูแล
ครับ
นึกถึง คนจีนยี่สิบคนแรกที่มาป่วยโควิดในประเทศไทย
ฮะ
เราให้การรักษาดูแลเขาโดยไม่ได้เราเราไม่ได้คำนึงถึงสัญชาติเชื้อชาติเลยเราให้การดูรักษาดูแลเขาเปรียบเสมือนคนไทย
อืม ครับ
แล้วก็เอ่อ กลับประเทศด้วยความปลอดภัยทุกคนสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ประเทศไทยเราได้รับการชื่นชมขอบคุณจากจากประเทศจีนเป็นอย่างมากเมื่อมันถึงวันที่มีการระบาดเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยเราขอความร่วมมือขอยาจากประเทศจีน
ครับ
ขออุปกรณ์เวชภัณฑ์ทางการแพทย์จากประเทศจีนซึ่งตอนนั้นเราขาดแคลนเนี่ย เราได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดียิ่งนะฮะนี่คือสิ่งที่เราได้ถึงแม้จะสูญเสียอะไรไปบ้างแต่เราได้สิ่งที่กลับมาอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นในเรื่องของอุตสาหกรรมไม้ผมว่าภายหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงไปเนี่ยคนเราเมื่อเขาออมได้ เมื่อเขามีรายได้เขาทำงานเขาก็อยากจะออกไปพักผ่อน
อืม
ผมเชื่อว่าประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งในสายตาประเทศที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยอย่างมากในก่อนมีสถานการณ์โควิดคือประเทศจีนเนี่ย
ครับ
เป็น number one เป็น destination ที่เขาจะต้อง เอ่อ มาก่อนประเทศอื่นแน่นอนนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำคือต้องเตรียมความพร้อมไว้ให้ดีนะครับ
ดูจากตัวเลขแล้วไม่ว่าจะเป็นในแง่ของนักท่องเที่ยวเองก็ตามหรือว่านักเดินทางกลุ่มไมซ์เองจีนจะเป็นอันดับต้นๆแปลว่าในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้เป็นโอกาสที่เราเรียกความมั่นใจกันอยู่เขาน่าจะกลับมาเขาน่าจะรักไทยมากขึ้นแบบนี้หรือเปล่าครับท่านรัฐมนตรี
ก่อนสถานการณ์โควิดคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่หรอกว่าประเทศไทยเนี่ย มีความเป็นเลิศในเรื่องของการสาธารณสุข
ครับ
วันนี้ตีพิมพ์ลงแทบทุกแมกกาซีน
อืม
ทั่วโลกไปที่ไหนถ้าพูดถึงเรื่อง fighting COVID ประเทศไทยเรา อยู่แถวหน้าตลอด วันนี้ผมเชื่อว่า ความมั่นใจทางการแพทย์การสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกไปเรียบร้อย
ครับ
นะครับผู้นำประเทศมหาอำนาจต่างๆก็ได้ยกประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เป็นแบบอย่างในการ
บริหารจัดการดูแล
ควบคุมสถานการณ์บริหารจัดการสถานการณ์โควิดนี่คือ credential นี่คือ ศักยภาพ โอกาสที่ผู้ประกอบการไมซ์นะครับต้องเตรียมเตรียมพร้อมรับสึนามิการท่องเที่ยวที่เราไม่เสียเปล่าแน่นอนครับในในสถานการณ์โควิด
ครับ ฮะ คือคือท่านอาจจะอั้นตอนนี้แต่เดี๋ยวมาแน่
เรา เราเรา suffer ตรงนี้เราเดือดร้อนตรงนี้นิดหนึ่งแต่เดือดร้อนทั่วโลก
ครับ อืม
ถูกไหมฮะมันไม่มันไม่ใช่เป็นความผิดพลาดของใครมันเกิดมันเป็นโรคระบาดความผิดพลาดคือไอ้เชื้อโควิดแต่ว่าสถานการณ์เกิดขึ้นทั่วโลกประเทศที่มีความพร้อมว่าเราสามารถต่อสู้ไอ้ผู้ร้ายตัวนี้ได้เนี่ยก็คือ
ฮะ
ผู้ที่จะได้เปรียบที่สุด
ครับก็
ก็คือประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับและก็อย่างที่ได้บอกท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับบอกว่าคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดเรียกความมั่นใจได้ดีที่สุดคือท่านรัฐมนตรีเพราะว่าท่านดูแลทั้งกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กำกับดูแลทีเซฟด้วยถ้ายังมีคนลังเลสงสัยยังไม่มั่นใจท่านจะบอกคนกลุ่มนี้ว่ายังไงดีครับ
ผมว่า ผลลัพธ์ ของการต่อสู้กับสถานการณ์ระบาดโควิดนะครับ ประเทศไทยเรา มีความพร้อมในทุกๆด้านเราสามารถรักษาผู้ป่วย นะได้เหนือกว่าขีดมาตรฐาน
ครับ
จำนวนอัตราผู้เสียชีวิตนะครับ ที่อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนผู้ป่วยนะเราสามารถ ควบคุมได้ในปัจจุบันนี้คนที่ ป่วยเนี่ยก็คือคนที่ติดเชื้อมาจากต่างประเทศ
ครับ
เราก็หวังว่าภายในประเทศถ้าเราไม่น็อตหลวมหรือว่ากาดตกซะก่อนเนี่ย เราก็น่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีเอาแบบเปิด หนังสือเลยเนี่ยก็คือว่าไม่มีการติดเชื้อละในประเทศไทย
ครับ
ถ้าเราไม่เอาตัวเองเข้าไปสุ่มเสี่ยงกับ ผู้ที่ติดเชื้ออะไรอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่น่าจะมีการติดเชื้อเป็นเวฟเข้ามาได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าเรายังสามารถรักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้เนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปโฆษณาที่ไหนแล้วครับ ทั่วโลกก็ทราบเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเขาประกาศสถานการณ์โควิดเนี่ยเขามีตารางเปรียบเทียบทั้งโลกประเทศไทยเรา ถ้าจะถ้าเทียบว่าประเทศติดเชื้อเนี่ยหลุดไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว
เรา ตัวเลขเราดีเลยนะ
ห้าสิบอันดับแรกก็ไม่ติด
ครับ
แต่ถ้าเป็นประเทศที่เขาเขียนตารางว่าประเทศที่ปลอดภัยประเทศไทยเราอยู่ลำดับต้นๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ self advertisement เป็นการโฆษณาตัวเองโดยที่ใช้ผลงานใช้ความสำเร็จเนี่ยเป็นเครื่องยืนยัน
ดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ครับนี่แหละครับท่านผู้ประกอบการนะครับท่านไหนที่อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะอัดอั้นกันไปครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเป็นสึนามิมาเที่ยวกันเยอะแน่นอนนักเดินทางกลุ่มไมซ์มาใช้บริการบ้านเราแน่นอนขออย่างเดียวครับกาดเจ็ดตกกันแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าช่วงนี้มีกิจกรรมดีๆอะไรจากทางทีเซฟกันบ้างครับ ทีเซ็บชวนคนไทยร่วมช็อปสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศในรูปแบบใหม่ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โอท็อป Mid Year สองพันยี่สิบ ออนไลน์ สั่งซื้อตรงส่งถึงบ้านช็อปกันได้ทุกวันระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีเซ็บเชิญชวนผู้ประกอบการไมซ์เข้าร่วมฟังสัมมนา Meet the ที เซ็บ Reps Webinar Series พบกับตัวแทนการตลาดของฝ่ายส่งเสริมการจัดประชุมและการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลจากสิงคโปร์และอินเดียวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน จากญี่ปุ่นและจีนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ที่จะมาร่วมกันแชร์ข้อมูลเชิงลึกของตลาดและแนวทางการสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ประกอบการไทย ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน คิว อาร์ Code
สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน สสปน หรือ ทีเซ็บ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่เวลาเดิมค่ะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลา